เริ่มต้นกันที่ฝั่งของขา buy ก่อนเลยนะครับซึ่งพูดได้เลยว่าขา buy เรายังมีปัญหาอยู่นะฮะสำหรับคนไหนก็ตามที่ติด buy อยู่ที่บริเวณด้านบนส่วนผมเองเนี่ยไม่มีออเดอร์ buy ละเพราะผมเน้นในการเทรดสั้นๆนะครับราคาทองคำถ้าเกิดว่าจะกลับไปเป็นหน้า buy เราจะถือคติว่ายังไงเขาก็ต้องขึ้นแล้วแต่ในเมื่อสัญญาณทางด้านเทคนิคเขาเลือกที่จะลงต่อนะครับมันก็เลยทำให้หน้า buy เนี่ยควรจะต้องยอมแบ่งคัดตัดขาดทุนนะโดยเฉพาะคนไหนก็ตามที่ติดดอยอยู่ที่บริเวณด้านบนครับวันนี้จุดช่วยเหลือสุดท้ายของฝั่งขา buy ซึ่งเป็นจุดแนวรับที่สำคัญที่สุดครับใน time frame day one เลยเหลืออยู่แค่นี้แล้วประมาณนะครับสี่ร้อยจุดตรงนี้ให้นักลงทุนได้พิจารณาบางคนถามว่าพี่ออกไม้แก้ได้ไหมครับคุณบริเวณแถวนี้ออกไม้แก้แต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่การันตีความปลอดภัยครับถ้านักลงทุนจะถามว่ามันจะมีคนมา buy แถวนี้ด้วยไหมก็ต้องตอบได้เลยว่ามีแต่มันจะสู้กำลัง sell ไม่ไหวผมกังวลอย่างนี้มากๆเลยครับเพราะว่าอะไรครับราคาทองคำปกติแล้วถ้าจะมีคน buy เยอะเวลาแตะที่บริเวณ หนึ่งเก้าสองสี่แปดสาม เหมือนปัจจุบันนี้เลยนะครับมันจะต้องมีการดีดตัวอย่างแรงแล้วครับการดีดตัวอย่างแรงเนี่ยเขาจะต้องเอาชนะนะครับนักลงทุนจุดบังคับวัดกำลังฝั่งขา sell ด้วยซึ่งจุดบังคับวัดกำลังขา sell อยู่ที่ตรงนี้เลยนี่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกแปด แต่ผลปรากฏว่าราคาทองคำพอแตะแนวรับปุ๊บเขากลับไม่ได้เด้งดีดตัวแรงมันก็เลยเป็นการสะท้อนว่าตอนนี้เนี่ยคุณนะแรง sell เนี่ยมันยังเยอะกว่าแรง buy มากๆเลย แสดงว่าขา buy ยังลุ้นไม่ได้และถ้าบางคนที่เข้า buy ในบริเวณโซนสีน้ำเงินตรงนี้ไปแล้วนะครับนักทุนยังไงก็ยังคงต้องเฝ้าหน้าจออยู่ตลอดเวลาและต้องเฝ้าถึงตอนไหนคุณเฝ้าจนกว่าทองจะวิ่งขึ้นมานะครับอีกสักประมาณ สองถึงสามร้อย จุดจนทะลุ หนึ่งเก้าสองเจ็ดจุดหกแปด ถ้าทะลุ หนึ่งเก้าสองเจ็ดจุดหกแปด ได้ทองคำจะเริ่มเข้าสู่โหมดของการปรับฐานปรับฐานนะไม่ได้ขึ้นต่ออย่างรุนแรงต้องฟังให้ชัดนะครับดังนั้นเมื่อราคาทองคำเริ่มเข้าสู่โหมดของการปรับฐานแล้วนักลงทุนอาจจะต้องรีบพิจารณาไปหากำไรตัวอื่นมาทำการทยอยแบ่งคัดได้แล้วเพราะว่าทองคำจะเข้าสู่ช่วงการหยุดเวลาให้กับพี่ๆนักลงทุนขา buy โอเคนะครับอันนี้คือให้มุมมองเอาไว้แบบนี้แล้วถ้าผมไม่มีของอยากจะ buy เลยคุณถ้าอยากจะ buy และใจรักหน้า buy จริงๆนะคงจะต้องเป็นบริเวณโซนน้ำเงินแถวๆนี้ครับเพราะอย่างที่ผมบอกมันคือ สี่ร้อย จุดสุดท้ายถ้าหลุดจากตรงนี้ไปได้ Day one ซึ่งเป็น time frame ใหญ่ก็จะเอาไม่อยู่แล้วครับนักทุนแล้วแล้วมันจะไม่มีอะไรมาช่วยทองคำขา buy แล้วเหรอคุณครับสิ่งที่จะเข้ามาช่วยทองคำขา buy ได้จะต้องไปลุ้นกันในสัปดาห์หน้าอย่างเดียวเลยเพราะว่าสัปดาห์หน้าจะมีตัวเลข ซี พี ไอ และตัวเลข ซี พี ไอ ก็ต้องออกมาแดงด้วยนะครับถ้าปรับตัวลดลงเนี่ยมันถึงจะหนุนราคาทองได้แต่ในทางกลับกันถ้า ซี พี ไอ สัปดาห์หน้านี้ออกมาไม่ดีผมคิดว่าประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ต้นๆเนี่ยน่าจะกลับมาให้นักทุนขา sell เขาได้เห็นแล้วล่ะ ยังไงขอให้นักทุนนะครับประเมินทิศทางวางแผนเผื่อเอาไว้เลยนะ อ่ะสุดท้ายขา buy ถ้าจะลุ้นเหลือแค่สี่ร้อยจุดตรงนี้ขึ้นอยู่กับชะตากรรมของนักลงทุนแล้วนะครับว่า นักทุนขา buy เขาจะให้การช่วยเหลือนักทุนหรือเปล่าเพราะผมให้จุดไว้แล้วมันเหลือแค่นี้จริงๆครับสี่ร้อยจุดนะอ่ะโอเคครับขา buy ถ้าเกิดว่าเข้าใจตรงกันนะครับรบกวนขอเลขหนึ่งคนละหนึ่งตัวครับ ส่วนฝั่งขา sell อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอย้อนกลับไปที่ขา buy อีกนิดนึงก่อน ขา buy เผื่อบางคนยังฟังไม่ชัดนะคุณครับผมติด buy ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ควรจะทำยังไงดี คนที่ติด buy สูงถึง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หรือใครก็ตามที่ติด buy สูงกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกแปด นั่นคุณจะมีปัญหานะครับโอ้คุณมันขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ยผมติด buy อยู่แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เองนะ จริงๆ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมนะถ้างั้นแต่แต่ผมเองไม่ได้เป็นคนที่จะต้องบอกว่ากราฟมันจะต้องย้อนกลับไปหานักลงทุนได้นักลงทุนเข้าใจใช่ไหมครับดังนั้น เอาเป็นว่าถ้าจะถือจริงๆนะขอให้เป็นคนที่มีไม้ buy ต่ำกว่า หนึ่งเก้าสามสาม แล้วกันที่จะยังคงถือลุ้นอยู่ในตลาดได้แต่ถ้าใครที่มีไม้ buy สูงกว่า หนึ่งเก้าสามสาม ขึ้นไปด้านบน ผมจะยังไม่ได้พูดถึงเขานะเพราะว่าคนเหล่านั้นจะยังเป็นคนที่มีปัญหาครับยังไม่เห็นวี่แววว่าทองจะสามารถขึ้นถึงตรงนี้ได้ถ้าไม่ได้มีตัวเลขเศรษฐกิจเข้ามาดูในคืนนี้นะครับโอเคขอบคุณครับนักลงทุนครับอ่ะจบจากฝั่งขา buy นะครับทีนี้มาที่ฝั่งขา sell กันบ้างขา sell บอกว่าคุณครับ เอ่อพอดีว่าผมถือกำไรไม้ sell มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้เลยนะฮะเรายังถือต่อได้ไหม ไม่ว่านักลงทุนจะถือ sell จากยอดนี้หรือว่าจะ sell จากยอดเมื่อคืนนี้คำตอบของนักลงทุนคือถือได้อยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าราคาทองคำตอนนี้ได้มีการสร้างจุดวัดกำลังกราฟขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกแปด ตัวจุด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกแปด จะเป็นจุดบอกกับนักลงทุนเลยว่าถ้าทองในวันนี้นะครับคุณอาจจะเด้งจากบริเวณโซนน้ำเงินด้านล่างได้จริงแต่ถ้าคุณไม่ขึ้นจนทะลุ หนึ่งเก้าสองเจ็ดจุดหกแปด ยังไงยังไงคุณก็ไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นหน้า buy หรือว่ากลับเข้าไปสู่กรอบ channel ขา buy ในขนาดใหญ่ได้ยังไงขา sell ก็จะไม่ออกจากตลาดดังนั้น นักลงทุนคนไหนก็ตามที่มีไม้ sell สูงกว่า หนึ่งเก้าสองเจ็ดจุดหกแปด ยังไงก็ยังสามารถถือได้นะครับประมาณนี้เลยครับอันนี้ก็คือพูดไว้นะฮะคนที่ยังมีกำไรไม้ sell อยู่ต่อมาคือคนที่บอกว่าคุณครับพี่ติด sell ค่ะพี่ติด sell อยู่ที่ด้านล่างเลยครับพี่จะทำยังไงดีคะเนี่ยติดแถวไหนครับ หนึ่งพันเก้าร้อย หรือเปล่าถ้า หนึ่งพันเก้าร้อย เลยอาจจะยังลงไม่ถึงครับต้องพึ่งพาข่าวสารก่อนนะแต่ถ้าเกิดนักลงทุนติดอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ต้นๆโอ้ก็ต้องบอกเลยครับว่าโอกาสเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงแล้วครับและยิ่ง หนึ่งเก้าสองสี่จุดแปดสาม ทองคำทดสอบแล้วนะครับลงมาแตะแล้วนะแต่ผมยังไม่เห็นว่าจะมีการดีดแรงแต่อย่างใด มันก็เลยเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าทองคำไม่ช้าหรือก็เร็วเนี่ยมันน่าจะยังสามารถลงต่อได้อีกครับในช่วงเช้าวันนี้ บางคนนะฮะอาจจะถามต่อว่าอ้าวถ้างั้นคือผม sell ตามไปเลยดีไหมคุณครับ ถ้านักทุนใจร้อนนะ ก็ sell ตามไปเลยก็ได้ครับ แต่ที่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมเองก็ไม่กด sell ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ให้นักทุนลองพิจารณาตามความเสี่ยงดู แล้วถ้าผมไม่ได้ใจร้อนใจเย็นนิดนึงล่ะคุณฮะผมต้องไปรอทองย้อนขึ้นมาหนึ่งเก้าสามสามถึง sell ได้เหรอ โซนนี้เป็นโซน sell สำคัญที่สุดของวันนี้นะครับเป็นจุดสำคัญมากๆเลยเอาไว้ใช้ชนกับข่าวตอนสามทุ่มได้ข่าวสามทุ่มไม่ว่าจะออกมาอย่างไรก็ตามแต่คาดการ พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการคาดว่าน่าจะทำให้ทองคำบินด้วยซ้ำแต่ผมพูดได้คำเดียวเลยว่าทองคุณจะบินแค่ไหนก็ได้แต่ถ้าคุณไม่ผ่านสามร้อยจุดนี้ยังไงก็ร่วง พูดดักไว้แล้วนะครับ แต่ทีนี้ถ้านักลงทุนอยากจะ sell แบบใจร้อนเลย รอเด้งนิดนึงให้มันใกล้เคียงกับ หนึ่งเก้าสองเจ็ดจุดหกแปด หน่อย แล้วค่อยพิจารณาการ sell ก็ได้ มันก็จะได้เป็นราคาที่ไม่ได้น่าเกลียดมากเกินไปที่เราจะมา sell กันตรงนี้เลย ประมาณนี้ครับที่ให้กับนักลงทุนไว้ เอส แอล ตรงไหนดีครับคุณ เอส แอล มี สอง อย่างครับ ถ้า เอส แอล สั้นๆ ประมาณ สามถึงสี่ร้อย จุดครับ ขึ้นมาบริเวณกึ่งกลางตรงนี้ก็ เอส แอล ออกได้เลย แต่ถ้านักลงทุนบอกว่าไม่เป็นไรคุณผมอยากจะลุ้นหน่อยถือหน่อย ก็นู่นเลยครับ เอส แอล สูงกว่ายอดนี้ประมาณ หนึ่งเก้าสามเก้า ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่อย่าลืมนะครับ จุด ราคาเนี่ยเป็นของผมนะ แต่การควบคุมความเสี่ยง การบริหารความเสี่ยงการตั้ง ที พี เอส แอล นั้นจะเป็นหน้าที่ของนักลงทุนนะครับ ไม่ใช่ว่านักลงทุนได้รับจุดไปแล้ว แล้วนักลงทุนจะปล่อยลากไปเลยนะฮะ นี่คือเรื่องของการลงทุนนะครับ ไม่มีใครสามารถช่วยนักลงทุนในการแก้ไขสถานการณ์เวลาเกิดการผิดพลาดได้ นักลงทุนทุกคนในไลฟ์นี้เป็นกัปตันที่คอยควบคุมเรือไม่ให้ไปชนธารน้ำแข็ง และถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาชนธารน้ำแข็งแล้ว นักลงทุนก็มีหน้าที่ที่จะต้องสั่งสละเรือนะครับ ไม่ใช่ว่านักลงทุนจะอยู่บนเรือ ฉันจะตายไปกับเรือลำนี้นะครับเฮ้ยฟังดูแล้วมันเหมือนเรื่องไททานิกเลยนะครับเนี่ย แบบนั้นไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ โอเคไหมครับ อ่ะ ก็น่าจะอธิบายเข้าใจชัดเจนแล้วนะครับสำหรับฝั่งของขา sell นะ ถ้าพี่ๆขา sell เข้าใจตรงกันทุกคนขอเลขสองคนละหนึ่งตัวนะครับ แล้วก่อนที่เราจะจะไปอ่านคอมเมนต์พี่ๆนักลงทุนทางบ้านนะ ผมก็จะขอประชาสัมพันธ์กับตัวโปรโมชั่นตัวนี้ และตอนนี้นะครับนักลงทุนห้องซิกของเราก็มีโปรแรกเข้าแล้วนะครับ ให้นักลงทุนได้ทดลองก่อนถ้าเกิดว่าถูกใจก็ค่อยซื้อโปรระยะยาวก็ได้โปรระยะยาวก็จะยิ่งมีราคาถูกลงนะครับ กับห้องซิกครูหมีเทรดสดชนข่าวครับ LINE ไอ ดี อยู่ในภาพแล้วนะแคปหน้าจอก่อนได้ jjgoldsignal ห้องซิกครูตอยเทรดแบบ Breakout Trading นะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟตัวไหนวิ่งแรงวิ่งไวเนี่ยได้ออเดอร์แน่นอน jjgoldsignal สาม ครับครูเจี๊ยบเลยครับนักลงทุนเทรดแบบระยะยาวๆ ลุ้นทำกำไรขาดทุนครั้งละประมาณหลักพันจุดขึ้นไปนะครับโค้ชอ้นครับนักลงทุนครับเทรดโดยใช้เทคนิค เอส เอ็ม ซี Fibo บวกกับ Harmonic นะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลย ถ้านักลงทุนสนใจ แอดไลน์ ไอ ดี ได้นะครับ jjgoldsignal สี่ ครับผมแล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องของกระผมเองนะครับ krupaonewsroom ครับทุกท่าน ผมมีบริการ copytrade นะครับ คือจริงๆแล้วทุกห้องเลยเนี่ยมีบริการ copytrade ทั้งหมดครับ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ ไอ ดี ไปได้เลยนะครับ ส่วนห้องของผมนั้นเราจะมีรหัสพอร์ตให้กับนักลงทุนเอาไว้ดูด้วยนะครับ แล้วผมก็เทรดทุกคู่เลย ทอง สกุลเงินหลักสกุลเงินรอง ดัชนี น้ำมัน ยังไงฝากนักลงทุนไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ